สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กินง่ายๆสไตล์เจดกับครัวคุณเจดนะครับแลงนี่ก็สิมาต้มปลาทูสู่กินนะครับ นี่นะครับต้มส้มต้มโครงปลาทูนะครับ นี่ซื้อปลาทูมาจากตลาดนะครับ อยู่ในหม้อนี่นะครับ ผมก็ใส่ ข่าตะไคร้ ใบบักกูดนะครับ แล้วก็ รสเปรี้ยวจากมะขามเปียกนะครับ ใส่มะขามเปียก แล้วก็พริกสดนะครับ ใส่พริกสดเข้าไปน้ำนะครับ จะได้มีรสชาตินะครับ จะได้เผ็ดๆติดลิ้นจักหน่อยนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เติมเกลือเข้าไปนะครับ นะครับ ผมใส่แล้วนะครับ ผมใส่แล้วนี่ฮะเกลือนะครับ อ่าเดี๋ยวผมต้มมาสักพักนึงแล้วนะครับ ไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมัน หอมจักหน่อยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ ก็เริ่มหอมเครื่องแกงแล้วนะครับ ต้มแบบบ้านๆธรรมดาธรรมดานี่นะครับ อ่านะครับ นี่ปลาทูครับอ่า ก็ใส่ปลาทูลงไปนะครับ ก็บ่ต้องต้มโดนนะครับปลาทูเขาก็นึ่งมาสุกแห้งแล้วล่ะนะครับ อ่าแล้วก็เติม น้ำปลาลงไปนะครับ พอกลมกล่อมจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งรสชาติก่อน โอ้โอเคครับนัวพอดีนะครับ ปลาจักหน่อยนะครับ นี่สูตรเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ใบกะเพรานะครับอ่า อ่าพอมันสุกเราก็ใส่ ใบกะเพราลงไป นั่นนะครับ ก็เป็นต้ม ปลาทูนะครับ เฮ็ดกินง่ายๆครับสไตล์เจ็ดกับคนเจ็ดมื้อนี้ครับ ต้ม ไปไปตั้งซื้อกันเอาเองครับต้มส้มปลาทูนี่นะครับผม มาเด้อครับเด้อผู้ใดบ้านใกล้บ้านไกลนะครับอยากกินข้าวนำกันเรียนเชิญที่ครัวคุณเกียรติครับผมสวัสดีครับ